วันนี้เราพามาดูทุเรียนพันธุ์กระดุมนะครับ อันนี้รุ่นแรก ไม่ติดนะครับร่วงหมดเลยครับ ดอกเยอะมาก ดอกดกมาก อันนี้รุ่น2นะครับ รุ่นที่เขาขายกันไปหมดแล้ว รุ่นนี้ยังเพิ่งโตนะครับนี่ครับ เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้แต่งนะครับ แต่งไปหมดแล้วบางส่วน เดี๋ยวต้องแต่งออกอีกนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวลูกมันจะไม่โตนะครับ นี่ครับ เต็มต้นนะครับ ต้นไม่ใหญ่มากนะครับนี้ ถัดไปตรงนี้ก็จะเป็นหมอนทองนะครับ อันนี้พวงมณีก้านยาวยังเล็กอยู่นะครับ อันนี้เป็นหมอนทองนะครับ ต้นนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ มีทั้งรุ่น2รุ่น3เนี่ยครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็มีครับนี่ครับ รุ่นลูกเล็กๆปะตีปะตีนะครับ รุ่นนี้ยังมีเลย